สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
จากที่อาจารย์ได้ให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าให้เนื้อหาในการเกี่ยวกับการเจาะคอนะคะ ใส่ท่อหลอดลมนะคะ ก็เลยมีคำถามสงสัยจากทางบ้านนะคะ ในกรณีที่ ถ้าคนไข้ไอนะคะ แล้วก็ inner tube อะค่ะ หลุดจาก ตัว outer tube เนี่ยค่ะ
อืม
เราจะต้องทำการพยาบาลยังไงบ้างคะ
ข้อแนะนำนะคะ ปกติ inner tube อะเราก็ถอดล้างทำความสะอาดอยู่แล้ว โดยเราจะถอดล้างวันละสองครั้ง เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดล้างเนี่ยโอกาสที่เสมหะมันจะอุดตันสูง เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดหลุดขึ้นมา แล้วเราใส่กลับเข้าไปเนี่ยโอกาสที่มันจะมีภาวะติดเชื้อมันค่อนข้างสูง เพราะมันหลุดออกมามันมันโดนของสกปรกข้างนอก ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเอาไปล้างทำความสะอาด โดยใช้วิธีการทำความสะอาดเหมือนปกติเลย เป็นการล้างทั่วไป แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน เสร็จแล้วเราก็ไปต้มเหมือนเดิม ต้มไว้ที่
อืม
น้ำเดือดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วเราก็เอามาทำให้มันเย็น อาจจะเอามาตั้งไว้ให้มันเย็น แล้วเราก็ค่อยเอากลับมาใส่ นะคะ ช่วงนั้นเราก็สามารถปล่อยมันไว้ได้
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องหลุดแล้วมันมีเสมหะออกมา เราก็สามารถใช้ขั้นตอนของการดูดเสมหะช่วยได้ เพื่อที่จะลดเสมหะไปด้วยนะคะ
อ๋อแสดงว่าในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่ามีเสมหะอยู่ แต่ว่า inner tube ไม่ได้อยู่ เราก็สามารถที่จะดูดเสมหะ
อืม ดูดได้ค่ะ ดูดได้
ตามปกติได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามขั้นตอน
ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดูดเสมหะ
อ่า
หรือการเอา inner tube กลับเข้ามาใส่ใหม่ จะต้องเป็นเรื่องของความสะอาดหรือปราศจากเชื้อจริงๆ เพราะไม่งั้นเราจะนำเชื้อเข้าไปสู่ผู้ป่วยที่ระบบทางเดินหายใจโดยตรง อันนั้นต่างหากที่ค่อนข้างอันตราย
อืมก็คือต้องเฝ้าระวังในเรื่องของความสะอาด
ค่ะ ความสะอาด
เพื่อป้องกันการติดเชื้อกับคนไข้ใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะค่ะคำถามต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนไข้มีเสมหะเยอะระหว่างที่ยังไม่ถึงเวลาในการที่จะดูด
อืม อืม
หรือว่าทำความสะอาดท่อค่ะเราเราควรที่จะมีวิธีการเฝ้าระวังหรือป้องกันอย่างไรบ้างคะ
อืม อย่างไรใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยเวลาคนไข้ใส่ท่อเจาะคอ เราจะมี การช่วยเหลืออยู่แล้วก็คือการดูดเสมหะ เพราะว่าคนไข้เขาคนไข้บางคนเขาอาจจะไอสามารถไอที่จะเอาเสมหะออกมาเองได้
อืม
แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่มีแรงพอหรือเสมหะเหนียวเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องช่วยเหลือในการดูดเสมหะ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีเสมหะเหนียว ขั้นตอนแรกเลยเราต้องคือถ้าเขามีเสมหะเหนียวและมีปริมาณมาก โอกาสที่มันอุดกั้นเนี่ยมันสูง เราก็ต้องดูดเสมหะให้ แต่จริงๆการดูดเสมหะมันก็เป็นการช่วยเหมือนช่วยปลายทางเมื่อเกิดปัญหา ถ้าเราอยากจะช่วยให้ครบวงจรเลย เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่การให้คนไข้ได้รับน้ำอย่างเพียงพอในในช่วงวัน คนไข้ต้องได้น้ำเพื่อช่วยระบายไม่ให้เสมหะมันเหนียว เขาก็ได้มีแรงไอออกมาได้นะคะ
อืม
หรือไม่ก็เราช่วยเขาเคาะปอดได้ ก็คือช่วยเคาะปอดเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นการช่วยทำให้เสมหะมันไม่เกาะเหนียวเกินไป แล้วก็พยายามให้คนไข้ไอ ถ้าขั้นตอนการไอไม่ได้ผล เราก็ช่วยในเรื่องของการดูดนะคะ
อืม เอ่อ ยังมีคำถามมาค่ะว่า เคยเห็น อ่า มีน้องพยาบาลเคยเห็นว่าให้เอา Normal Saline อ่า สามารถที่จะบีบลงไปเพื่อที่จะให้
อืม
อ่า ตัว Normal Saline เนี่ยค่ะ
เสมหะ
ละลายเสมหะ มัน มันสามารถที่จะช่วยได้จริงใช่ไหมคะ?
จริงๆถามว่ามันช่วยในเรื่องของการทำให้เสมหะละลายไหม ตรงนี้มันก็ช่วยอยู่แล้วทำให้เสมหะละลายเพราะมีน้ำเข้าไปผสม
ค่ะ
แต่การทำขั้นตอนแบบนี้เราเคยทำกันมานานมากแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อก่อนเขาก็ใช้
อืม
วิธีนี้กัน แต่ในการศึกษาใหม่ๆเขามองไม่เห็นประโยชน์
อืม
ว่าจะมากกว่าโทษที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
หลักการพยาบาลใหม่ๆเขาก็เลยไม่ใช้วิธีนี้แล้ว เขาก็ใช้การให้คนไข้ได้รับน้ำแล้วก็ช่วยเคาะปอด
อืมค่ะ
แล้วก็ดูดเสมหะหรือหรือบางอย่างถ้าคนไข้ยังอยู่โรงพยาบาลก็ช่วยในเรื่องของการใช้ยาขยายหลอดลมอะไรเข้ามาช่วยยาขับเสมหะยาไออะไรเข้ามาช่วย
อืม อืมค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ เราก็อาจจะต้องเตรียม อ่า คนไข้ก่อน ก่อนที่เราจะดูดเสมหะทุกครั้งใช่ไหมคะ ในการเรื่องของการให้ ให้น้ำอย่างเพียงพอกับคนไข้แล้วก็ในเรื่องของ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า การเคาะปอดเพื่อที่จะช่วยกันสั่นสะเทือนให้เสมหะออกมาได้ง่ายขึ้น เพื่อที่จะให้คนไข้ได้ขับเสมหะออกมาได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็อยากจะฝากด้วยนะคะว่าในการศึกษาใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำมันสไลด์กันแล้ว
ค่ะ อื
นะคะ
ม ค่ะ
แต่ก็ยังพบว่ามีบางบางแหล่งยังใช้อยู่เพราะเขาอาจจะเห็นประโยชน์ในส่วนของการช่วยละลายเสมหะในส่วนนั้นก็อาจจะมีบางที่ใช้อยู่นะคะ
อืม แล้วในกรณีที่คนไข้ อ่า ขณะดูดเสมหะอะค่ะ เราต้องให้ออกซิเจนไปด้วยไหมคะ?
อืมถ้าอยู่โรงพยาบาลแนะนำว่าต้องให้ออกซิเจนเพราะทุกครั้งที่เราดูดเสมหะคนไข้
อืม
เราไม่ได้ดูดแค่เสมหะ เราจะดูดเอาออกซิเจนออกมาด้วย
อืม
เพราะงั้นในขณะที่เราดูดออกซิเจนออกมาด้วย คนไข้ช่วงนั้นอาจจะมีภาวะของการขาดออกซิเจน หรือออกซิเจนต่ำลงนะคะที่เราเรียกว่าภาวะ
อืม
hypoxia ซึ่งมันจะเป็นภาวะแทรกซ้อนอยู่แล้วของการดูดเสมหะ
อืม
ทางโรงพยาบาลเขาก็จะให้ออกซิเจนก่อนดูดเสมหะ แล้วก็หลังดูดเสมหะ ทุกครั้งของของการดูด แต่ถ้าคนไข้อยู่บ้านคนไข้จะไม่มีออกซิเจนให้ โดยเฉพาะคนไข้ใช้ท่อเจาะคอ
อืม
เราก็ใช้วิธีการพอเราดูดเสมหะ หนึ่งครั้งหนึ่งสายใช่ไหมคะ เราจะให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆสามถึงห้าครั้ง
อ๋อ ค่ะ
เพื่อจะเป็นการนำออกซิเจนเข้าไปสู่คนไข้ แล้วเราถึงจะดูดซ้ำครั้งที่สองอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เป็นการช่วย
ม
เพราะคนไข้ที่สามารถใช้ท่อเจาะคอส่วนใหญ่ แล้วก็อยู่บ้าน กลุ่มคนไข้พวกนี้จะหายใจเองได้
อืมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องให้ออกซิเจน
นะคะ ออกซิเจนใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกับอยู่ที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ คำถามของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อ่า ยังไงอย่าลืมทำคำถามท้ายบทของบทการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับท่อเจาะคอด้วยนะคะ